สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งกับผมทนายแบงค์นะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจากชื่อช่องโหราภาษากฎหมายกลายเป็นชื่อโหราแบงค์นะครับ ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นความจำเป็นจริงๆ <laughs> ทาง YouTube เนี่ยเขาเปลี่ยนกติกานะครับเขาจะมีการตั้งชื่อ handle ให้กับทุกๆช่อง YouTube นะครับ คือผมก็ทำ YouTube อะนะมันก็เลยได้รับผลกระทบ เขาไม่ให้ใช้ภาษาไทย นะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อช่องไปด้วยนะครับก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงแต่ก็ฝากติดตามกันต่อนะครับแล้วก็นอกจากผมทำคลิป ดวงชะตาแล้วเนี่ย รายเดือนผมยังมีทำ คลิปเรื่องความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็ฮวงจุ้ยกันด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับจะได้เอาไว้ดูดวงตัวเองหรือว่าดูฮวงจุ้ยบ้างก็ได้หรือถ้าเอาง่ายๆเนี่ยก็ QR code ที่ผมแสดงไว้ในช่องสามารถสแกน แล้วก็มาติดต่อดูดวงหรือให้ไปดูฮวงจุ้ยกันได้นะครับแล้วก็ท่านไหนที่ทำดวงพิชัยสงครามกับผมต้องขออภัยที่ล่าช้านะคือเนื่องจากผมไม่ได้ทำอาชีพนี้อาชีพเดียวอาชีพนี้เป็นงานอดิเรกมันสนุกแล้วบางทีมันแม่นนะครับหลายๆคนเขาก็มาชอบดูกันนะครับคือผมเป็นทนายความนะครับ คุยได้นะทั้งเรื่องดวงทั้งเรื่องกฎหมายนี่คุยได้หมดเลยนะครับเอาละนาทีกว่าละอย่าเสียเวลากันเลยไปดูกันดีกว่าครับกับ12ราศีในประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะไอ้ที่เห็นแวบๆข้างหลังนี่ <laughs> หางของหมาผมเองนะไซบีเรียนฮัสกี้เลี้ยงไว้2ตัววุ่นวายเชียวนะครับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพระศุกร์เดือนนี้มีโคจรนะในช่วงกลางเดือนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรามาคุยกันในดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็มีพระเสาร์พระราหูแล้วก็พระพฤหัสเริ่มต้นที่พระเสาร์ก่อนแล้วกันดาวพระเสาร์เลข7เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนศุภะบรรดาชื่อเสียงของเราเนี่ยยังดีอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การช่วยเหลือดีไม่มีปัญหานะครับดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้าไปในเรือนวินาศการงานนะครับ การงานซ่อนเร้นการงานที่เราเนี่ยไม่เปิดเผยบอกใครไม่ได้มีงานงอกงานเสริมช่วงนี้ดีเป็นจังหวะที่ดีแต่ดูด้วยนะว่างานชิ้นนั้นเนี่ยถูกกฎหมายไหมนะครับอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายมากจนเกินไปกันเรากันนะครับต่อไปก็ดาวพฤหัสเลข5ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรอยู่ในเรือนลาภเดือนเรือนลาภะเป็นเกษตร โชคลาภค่อนข้างมีแต่ก็เป็นโชคลาภที่ไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบฟลุกๆนะครับแต่มันได้มาง่าย ที่ได้มาเพราะความตั้งใจเพราะความรู้ความคิดสติปัญญาของเราที่มีอยู่แต่แค่มันทำมาให้ได้มาง่ายขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับเดือนนี้มีดาวใหญ่ค่อนข้างเยอะเอาดวงแรกก่อนในวันที่9พฤศจิกายน9พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยย้าย พระพุธเลข4ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่เด็กลูกบุตรชื่อเสียงไม่ใช่ชื่อเสียงผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรแบบนี้นะครับ พระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิ นะครับเล็งดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภจังหวะนี้ดีนะมีโอกาสที่จะได้เงินมีเงินมารอคอยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราต้องไขว่คว้ามันมาให้ได้นะครับมันอาจจะมาจากเป็นรายได้ที่มาจากงานใหม่เป็นรายได้ก้อนใหม่นะครับเป็นอะไรที่เรื่องราวที่เรานานๆเราได้ทำสักทีเงี้ยเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะได้เริ่มต้นนะครับจังหวะนี้ดีนะครับเรื่องดาวพระพุธต่อไปนะครับในวันที่14พฤศจิกายน14พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระศุกร์เลข6ย้ายดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวและก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยโคจรเล็งดวงชะตาจังหวะนี้เนี่ย ศุกร์เป็น7กับลัคนาไม่ได้ดีนะครับศุกร์เป็น7กับลัคนาเนี่ยเป็นพินทุบาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะทำอะไรระมัดระวังดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดีอย่าเพิ่งไปทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นโดยเฉพาะคนใกล้ตัวจังหวะนี้ดวงไม่ได้เข้มแข็งเลยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวเอาได้ใครที่ดวงคดีความไม่ค่อยดี จังหวะนี้มีโอกาสเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความถูกฟ้องหรือฟ้องคนอื่นได้นะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วย ต่อไปในวันที่16พฤศจิกายน16พฤศจิกายนดาวพระอังคารเลข3ย้าย ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรถอยหลัง นะครับมากลุ่มลัคนา จังหวะนี้พูดจริงระมัดระวังมีปัญหากับคนอื่นเสียหน่อยนะครับคนที่จะช่วยเหลือเนี่ย ก็ ไม่เต็มที่ คนที่จะช่วยเหลือเราก็ไม่จัดว่าเต็มที่และตัวเราเองก็ดูรู้สึกจะเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายถึงแม้ว่าดาวพระอังคารมีตำแหน่งเป็นราชาโชคมันดีก็จริง แต่ว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยทั้งดาวพระศุกร์นะแล้วเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายมาอีกเนี่ยจังหวะนี้มันต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าไปมีปัญหาคนอื่นนะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวมันยุ่งนะครับต่อไปนะครับในวันที่17พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เลข1ย้ายมาย้ายมาเล็งดวงชะตาเต็มหมดเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดูนะพระศุกร์เลข6พระพุธเลข4พระอาทิตย์เลข1กองอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งดวงชะตากันทั้งก้อน ที่ลัคนามีพระอังคารและมีมฤตยูคอยอยู่ นะครับเอาแค่อังคารกับอาทิตย์เนี่ย ก็เป็นดาวคู่อริกันแล้วเป็นคู่อาฆาตที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วพระอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวบพเคราะห์มาเล็งดวงชะตาอาทิตย์ก็ไม่ได้จัดว่าดีมากเท่าไหร่นะครับพระศุกร์เป็นพินทุบาท ต่อให้พระที่ดูเนี่ยนะมีพระพุธตัวเดียวเนี่ย ที่ดีแต่ว่าแหม มันดีอยู่ตัวเดียวมันไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหลักๆเรื่องสุขภาพคงไม่ได้อยากทำนายนะครับแต่ให้ไประมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นแบบนี้จะดีกว่าดูแลตัวเองให้ดีควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีจะทำอะไรมองรอบๆตัวให้มากนะครับอย่าให้ตัวเองมีเรื่อง ไม่ใช่จังหวะที่ดวงดีเท่าไหร่นะครับต่อไปวันที่27พฤศจิกายน17พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธย้าย พระพุธรอบนี้ย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะ ตรงนี้นะ <laughs> ชัดเลย คือไอ้เมื่อกี้ที่บอกกันน่ะว่าดาวดีอยู่ดวงเดียวคือพระพุธ แล้วช่วยได้นะช่วยได้น้อยเพราะดาวดวงอื่นนี้เสียหายหมดแล้วเนี่ยดาวพุธอะ ที่ว่าดีนะดันย้ายหนีไปอีกช่วยอะไรไม่ค่อยได้ไปอยู่ในเรือนมรณะเอาพระพุธไปอยู่มรณะก็กลายเป็นว่าการเงินก็ดีการเริ่มต้นใหม่ก็ดีนะครับ มันมาช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้แล้วมันมรณะมันตายจากไปตัวช่วยตายไปเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับหนักจริง ทำบุญนะไหว้พระแนะนำให้ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ทำได้ จะดีนะครับ ก่อนนอนแผ่เมตตาเอาไว้ไหว้พระสวดมนต์อาราธนาศีลห้าก่อนออกจากบ้านแบบนี้ดีที่สุด นี่ก็บอกวิธีไปแล้วนะจะหาว่าไม่บอกไม่ได้นะครับ สุดท้ายละ30พฤศจิกายน30พฤศจิกายนนี้นะดาวพระเกตย้าย พระเกตย้ายรอบนี้ย้ายมาเล็ง <laughs> ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภจริงๆโอ้ย นี่พระเกตนี่นะมาตี ลวนหนักเลยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดูท่าทางพฤศจิกาและธันวาเนี่ย2 เดือนอาจจะไปถึงมกราเลยนะครับ คงมีเรื่องเข้ามาแบบไม่ขาดสาย สิ่งที่ทำได้ แนะนำว่าทำบุญนะครับ สิ่งที่อยากให้ทำเนี่ย ก็ สัก3อย่างนะครับเอา4อย่างดีกว่า4อย่างทำให้ครบนะทุกวันขอ3เดือน3เดือนเท่านั้นแหละในช่วงชีวิตหนึ่งไม่ยาวนานนะครับ อันที่1นะครับก็คือ มันไปถวายสังฆทานกับพระวัดไหนก็ได้ นะครับช่วงนี้เป็นหน้ากฐินก็ไปเลยไปทำกฐินที่ไหนก็ได้นะไม่ต้องทุกวันหรอกไม่ต้องทุกอาทิตย์หรอกแต่ว่าก็ให้ทำนะครับสิ่งที่อยากให้ทำอันที่2ไปปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะครับถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ได้ปล่อยวัวอะไรเงี้ยปล่อยโคกระบือได้ยิ่งดีนะครับปล่อยปลาไปซื้อเดินตลาดเจอปลาเป็นที่ไหนเนี่ยก็ซื้อมาแล้วปล่อยลงน้ำไปเลยนะครับ อย่าไปซีเรียสนะว่าจะต้องปล่อยแม่น้ำปล่อยบึงปล่อยอะไรปล่อยแล้วมันจะตายไหมเราซื้อชีวิตเขามานะครับแล้วก็ให้ชีวิตเขาไปแบบนี้เอาเป็นว่ากระแสบุญมันมาก็ดีแล้วนะครับสิ่งที่อยากให้ทำอันที่3เนี่ย ก็คืออยากให้อาราธนาศีลห้าเป็นอย่างน้อยนะก่อนออกจากบ้านทุกๆวัน ศีลเนี่ยเป็นเหมือนเกราะป้องกันนะครับ เรื่องราวร้ายๆมันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะอาราธนาศีลห้าแล้วพยายามรักษาศีลห้าให้ได้อย่างเคร่งครัดในช่วง 2-3 เดือนนี้พฤศจิกาธันวาและมกรานะครับ และสุดท้ายละ เรื่องนี้จะผ่อนหนักให้เป็นเบาทำเรื่องเบาๆให้หายไปเลยนะครับ ก็คือพยายามแผ่เมตตาก่อนนอนทุกวัน เชื่อผมนะ 3-4 อย่างนี้ไม่ยากหรอกนะครับ ผมก็ทำอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอาราธนาศีลห้ากับแผ่เมตตาก่อนนอนไม่ยากจริงๆ ที่เหลือสังฆทานกับปล่อยสัตว์ปล่อยปลาก็ทำตามโอกาสแต่ทำให้บ่อยไว้หน่อยก็จะดีกว่า อันนี้ก็ถือว่าให้คำแนะนำช่วยเหลือของชาวลัคนาราศีพฤษภและทำไว้จะดีกว่านะครับ เอาละนี่คือภาพรวมดวงตาของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Hora BANG กับผมนะครับ ยังไงติดตามกันต่อนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อไป แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยในการทำคลิปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ดูแล้วเนี่ยนะ อย่าลืมกด Subscribe คิดว่าการกด Subscribe เป็นค่าครูกันแล้วนะ <laughs> กด Subscribe ให้หน่อยนะ กดแชร์ด้วยได้จะยิ่งดีมากเลยนะครับ จะได้ทำคลิปกันต่อแหมมันก็นะ บางทีเรามีอาชีพหลักคืออาชีพทนายความรายได้มันก็โอเคระดับหนึ่งแล้ว มาทำคลิปช่องแบบนี้คือมาด้วยใจจริงๆนะครับ อยากทำสนุกแล้วก็มีโอกาสได้แนะนำวิธีการทำบุญกับใครหลายๆคนด้วย มันก็เป็นกุศลกับตัวผมเอง ก็เป็นเหตุผลที่ยังมีกำลังใจทำคลิปต่อ แต่ถ้าได้ Subscribe ได้ไลค์ได้แชร์ จะมีกำลังใจมากกว่านี้อีก ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ